มาครับทุกคนวันนี้ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ อัปเดตตัวเลขการท่องเที่ยวเข้าไทยกันหน่อยฮะ ผมยืนอยู่ที่ชั้นหนึ่งประตูสี่ทุกคนตอนนี้กรุ๊ปทัวร์โซนยุโรปนะครับกำลังบุกไทยหนักมากนะครับทุกคนอะ long shot นะครับ โซนยุโรปนะฮะ ปกติกรุ๊ปทัวร์จะออกที่ชั้นหนึ่งประตูเจ็ดแต่วันนี้ทุกคนออกชั้นหนึ่งประตูสี่ก็หลายกรุ๊ปมากๆเลยครับยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยนะครับ ยอดนักท่องเที่ยวสะสมเข้าไทยตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดแปด ล้านนะครับทุกคนอีกแค่ สองแสนนะครับจะถึง สามสิบ ล้านแล้วนะครับซึ่ง ranking นะครับนักท่องเที่ยวสะสมตอนนี้ถือว่ายังคงไม่เปลี่ยนนะครับอันดับหนึ่งเป็นจีนนะครับอันดับสองมาเลเซียนะครับ
อันดับสามเป็นอินเดีย อันดับสี่เกาหลีใต้ ส่วนอันดับห้าเป็นประเทศรัสเซียนะครับ
ซึ่งต้องถือได้ว่าแต่ละวันนะครับมีจำนวนนักท่องเที่ยวเฉลี่ยเดินทางเข้าไทยนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เข้ามากันวันละประมาณ หนึ่งแสน คนนะครับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะซึ่งบรรยากาศบ่ายๆแบบนี้นะครับเริ่มบ่ายๆนะฮะจะเริ่มเห็นกรุ๊ปทัวร์นะครับเดินทางเข้ามาที่สนามบินสุวรรณภูมิกันแบบต่อเนื่องจริงๆครับ ตัวเลขยอดนักท่องเที่ยวเข้าไทยสะสมนะครับอันดับหนึ่งเป็นประเทศจีนนะครับอยู่ที่ห้าล้านแปดแสนกว่าคนนะครับ
อันดับสองนะครับยังคงเป็นประเทศมาเลเซียนะครับยอดอยู่ที่ สี่จุดสอง ล้านคนเลยครับ
อันดับสามเป็นอินเดียนะครับอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนคนตัวเลขกลมๆเช่นเดียวกันครับเข้ามาเป็นอันดับสามต่อเนื่องฮะอันดับสี่เป็นเกาหลีใต้นะครับหนึ่งล้านห้าแสนคนตัวเลขกลมๆนะครับส่วนอันดับห้านี่คือผู้โดยสารอันดับห้านะที่กำลังเดินทางเข้ามาเป็นรัสเซียนะครับตัวเลขอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนคนนะครับรั้งอันดับห้าไว้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งจริงๆทุกคนพอส่องไปที่ชั้นหนึ่งประตูสี่ด้านในนะครับยังมีผู้โดยสารทรงรัสเซียนะครับเป็นกรุ๊ปทัวร์นะฮะยังออกมากันได้หมดนะครับมาฮะติดตามกันต่อครับส่วน ranking รายสัปดาห์นะครับมีอันดับสลับสับเปลี่ยนกันนิดหน่อยนะครับอันดับหนึ่งนะครับเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับที่เข้ามาในไทยเป็นอันดับหนึ่งยาวนานต่อเนื่องมากๆนะครับส่วน ranking รายสัปดาห์อันดับสองนะครับยังคงเป็นมาเลเซียยังต่อเนื่องนะครับต่อด้วย ranking อันดับสามนะครับเป็นประเทศอินเดียนะครับอันดับสามยังคงที่เหมือนเดิมครับซึ่งจริงๆนะครับอินเดียนะครับขึ้นมาจากอันดับสี่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับกลับมารั้งอันดับสามแบบเดิมได้อย่างต่อเนื่องนะฮะอันดับสี่ในสัปดาห์ล่าสุดนะครับเป็นของรัสเซียนะครับซึ่งรัสเซียนะครับลงมาจากอันดับสามในสัปดาห์ที่แล้วนะและอันดับห้านะครับคงที่นะครับเป็นประเทศเกาหลีใต้นะครับ ranking ห้าอันดับแรกนะครับเหมือนกับ ranking ตัวเลขนักท่องเที่ยวสะสมเข้าไทยเลยนะฮะห้าอันดับแรกยังเป็นห้าประเทศเดิมอยู่นะฮะแต่ตอนนี้ทุกคนชั้นหนึ่งประตูสี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่ผู้โดยสารกรุ๊ปทัวร์นะเปลี่ยนมาออกด้านนี้กันเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมคิดว่าชั้นหนึ่งประตูเจ็ดน่าจะมีความหนาแน่นประมาณหนึ่งแล้วก็สไตล์การจอดรถบัสของกรุ๊ปทัวร์นะครับจะจอดเลนด้านนอกนะครับด้านนู้นเลยซึ่งออกตรงนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะครับผมพูดเลยนะครับตอนนี้นะฮะกรุ๊ปทัวร์นะฮะทรงรัสเซียนะครับยัง เข้ามาในไทยอย่างต่อเนื่องแล้วเยอะมากๆซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นจากสภาพอากาศหนาวนะครับมาบรรยากาศร้อนๆในไทยเฮฮาปาจิงโกะที่นี่ได้สนุกสนานกว่าเยอะฮะ และแล้วเราจะเดินตามกลุ่มกรุ๊ปทัวร์ศูนย์รัสเซียไปที่รถบัสนะครับตามไปชมฮะมาแล้วที่นี่ชั้นหนึ่งประตูสี่ทางออกหลักทางออกใหม่นะครับของผู้โดยสารกรุ๊ปทัวร์โซนยุโรปนะครับอยากรู้เหมือนกันนะว่าตอนนี้รถบัสที่มาจอดของกรุ๊ปทัวร์โซนยุโรปนะครับที่เข้ามากันแบบโอ้โหฉ่ำขนาดนี้นะรัสเซียบุกมากนะครับในช่วงบ่ายๆแบบนี้นะฮะ long shot อีกแล้วครับผมอยากให้เห็นทุกคนเห็นบรรยากาศแบบไม่ต้องตัดเลยนะ ว่าผู้โดยสารแต่ละกรุ๊ปเข้ามานะจำนวนเยอะขนาดไหนครับ อ่าครับกรุ๊ปนี้มาขึ้นรถที่จอดในเลนด้านในของ รถทัวร์ของกรุ๊ปทัวร์ <laughs> รถบัสของกรุ๊ปทัวร์ดีกว่านะฮะซึ่งเลนในก็จะเดินง่ายนะครับซึ่งเท่าที่ดูนะผมว่าพี่ๆทัวร์เอเจนซี่น่าจะพาเดินย้อนไปทางประตูเจ็ดอะและข้างหน้าก็ยังมีกรุ๊ปทัวร์โซนอินเดียด้วยนะทุกคนมาครับอินเดียรัสเซียนะครับสระเอียเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่เพลียแน่นอนถ้ามาที่ไทยนะครับขอบคุณที่มาเที่ยวไทยทุกท่านนะฮะจากภาพจะเห็นบรรยากาศรถบัสของกรุ๊ปทัวร์นะที่จอดเรียงกันใจว่าเป็นตับได้ปะน่าจะได้นะครับเพราะว่าเรียงกันคันต่อคันอาจจะมีแหว่งบ้างเพราะไปส่งผู้โดยสาร ใน city center แล้วนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งครับเข้าสู่ประเทศไทยครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งคันนะครับที่กำลังเคลื่อนตัวออกนะครับหลังจากมารับกลุ่มกรุ๊ปทัวร์แล้วอ้อเป็นทรงเอเชียนะมีหลากหลายมากๆครับแต่หลักๆช่วงบ่ายนี้รัสเซียแบบช่ำจริงๆฮะที่นี่คือเลนด้านนอกนะครับเกือบๆจะถึงอาคารจอดรถนะจะเห็นผู้โดยสารบางส่วนนะครับมาขึ้นรถนะครับแล้วรอรถออกนะครับโซนด้านนอกแบบนี้เลยนะฮะและหากมองไปเลนด้านนอกนะครับยังเหลือรถบัสอีกหลายคันนะครับที่กำลังรอรับผู้โดยสารอยู่ด้านนอกอาคารนะฮะ และแล้วตอนนี้ผมส่องลงไปที่ Exit B-Boy นะโถง International Arrival นะครับจะเห็นบรรยากาศของผู้โดยสารที่ทยอยออกมาจากในโถงกันเรื่อยๆเลยนะครับและอีกส่วนหนึ่งจะเป็นพี่ๆทัวร์เอเจนซี่นะครับโดยเฉพาะส่วนรัสเซียนะครับมักจะมารอกลุ่มผู้โดยสารอยู่ในชั้นสองประตูหกข้างหน้าในรั้วเหล็กนะครับก็ยังคงรอกันอีกน่าจะออกมากันอีกเรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้ผม move มาที่ชั้นสามประตูสามนะครับส่องไปที่ชั้นสองประตูสี่ด้านล่างนะครับ International Arrival นะครับจะเห็นบรรยากาศผู้โดยสารคึกคักสุดๆเลยนะครับซึ่งจะเห็นว่ายิ่งเข้าบ่ายเท่าไหร่นะครับจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไทยผ่านสนามบินสุวรรณภูมินะครับเช้าสายบ่ายเย็นนะครับโดยเฉพาะไลฟ์สดตอนเที่ยงเราเห็นไปแล้วหนึ่งแมตช์นะฮะอันนี้คือช่วงบ่ายๆนะทุกคนค่อนข้างเยอะกว่าตอนเที่ยงประมาณหนึ่งเลยนะครับ ล่าสุดตอนนี้นะครับทุกคนตัวเลขยอดนักท่องเที่ยวสะสมเข้าไทยนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดแปด ล้านนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาเที่ยวไทยครับและคาดว่าจะเข้าสู่ สามสิบ ล้านในอีกไม่นานนะครับซึ่งวันนี้นะครับวันพุธที่ สิบสาม ยังไม่เป็นทางการผมว่าเข้า สามสิบ ล้านไปแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามรับชมนะครับหวังว่าจะชอบคลิปอัปเดตสนามบินแบบนี้พร้อมกับให้ตัวเลขยอดนักท่องเที่ยวสะสมเข้าไทยนะครับวันนี้ถือว่าเข้ามาฉ่ำมากๆฮะหากชอบฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้ Enjoy Thailand ครับสวัสดีครับ